ของกองทัพเมียนมาผ่านมาสามวันเต็มๆ
แต่ถ้าย้อนกลับไป
This morning, soldiers opened fire on protesting students close to Rangoon General Hospital, killing and injuring many.
Madam, and we believe you are the only person who can lead Burma into democracy now. Your father fought and won independence for Burma. Here's an opportunity to finish what he began.
စဝံမကွဲ့ကြပါ။အခုလမင်းများပြီးပြတ်တဲ့ပန်းတိုင်ကိုအလုံးလေးတွက်ပြီးတော့ချစ်တဲ့တွားကြပါစို့။
အဲ့ဒီအမျိုးသမီးကိုဖိအားများများပေးထားစမ်း။
How are you, darling?
Courage, Sue. Courage. Be of good cheer.
You are free to choose, madam. Your husband and children, or your country.
นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับหลังจากที่กองทัพเมียนมาเข้ายึดอำนาจจัดตั้งรัฐบาลทหารปกครองประเทศปรากฏว่าชาวพม่าในกรุงย่างกุ้งนัดหมายกันผ่านสื่อโซเชียลซึ่งยังใช้กันได้อยู่ในบ้านเขานะแสดงออกถึงการไม่ยอมรับการทำรัฐประหารอย่างสันติรูปแบบการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ชาวเมียนมาก็คือนะครับพวกเขาออกมารวมตัวกันหน้าบ้านพักของตัวเองเมื่อคืนที่ผ่านมานำถ้วยถังกระมังหม้อมาตีให้เกิดเสียงดังนะครับมาเคาะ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 แล้วก็ร้องเรียกชื่อนางองซานซูจีนะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ขณะที่บนท้องถนนก็มีการบีบแตรรถยนต์มีการจุดเทียน
ยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คน
และเริ่มมีการชูสามนิ้ว
หนึ่ง จะคิดถึง
แล้วก็โพสต์ภาพต่างๆเหล่านี้ลงในโลกโซเชียลกันแล้วครับ
และคอยห่วงใย
ใช่ค่ะ เราได้เห็นภาพที่โพสต์ออกมาแชร์กันออกมาในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกันนะเป็นรูปของการชูสามนิ้ว
ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้
แล้วก็มีการจุดเทียนออกมาเนี่ยนะคะ
ขอเพียงมีใคร
แล้วก็บางทีก็มีข้อความเรื่องของการ
ปลอบใจ
save เมียนมาด้วย
สักค
ครับ
ค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะนายแบบเมียนมาขวัญใจ
น
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาด
สาวๆไปทากูลไปทากูลนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเขาเปลี่ยนโปรไฟล์ค่ะเป็นรูปนี้เลยใส่เสื้อสีแดงนะคะ
มันขาดมันหาย
แล้วก็ชูสามนิ้ว
ใครจะช่วยเติม
ที่เสื้อเองก็ติดธงสัญลักษณ์ของพรรค
เพิ่มพลังใจ
เอ็นแอล ดีด้วย ขณะที่ก่อนหน้านี้เองก็เพิ่งจะโพสต์ประณามการทำรัฐประหารของกองทัพเมียนมาด้วยนะคะ
ให้ฉัน ได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง
เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนางองซานซูจีค่ะ
บน หนทางไกล
ครับ คือต้องยอมรับว่านี่เป็นนายแบบขวัญใจชาวเมียนมา
เรื่องของการชูสามนิ้วตอนนี้เกิดขึ้นในเมียนมาแล้วนะคะใช่แล้วค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของคนเมียนมาคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปตั้งแต่มี
กำลังใจ จากใครหนอขอเป็น
ให้ฝันให้ไฟ
การทำรัฐประหารเนี่ยเขาตัดอินเทอร์เน็ตนะคะตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือีทีนี้ก็ต้องไปหาแอปพลิเคชันที่มันตอบโจทย์
ให้ ช วิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
มาในกรุงเนปิดอร์ร่วมกันร้องเพลงและก็เปิดไฟส่องสว่างจากโทรศัพท์มือถือ
กำลังใจ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อต่อต้านรัฐประหาร
จากใครหนอ ขอเป็นทาน
เช่นเดียวกับประชาชนในมหานครย่างกุ้งที่ช่วยกันเคาะหม้อ
ให้ฉัน ได้ไหม
และกระทะนะครับทั้งบนอาคารที่พักและก็ตามท้องถนน
ดัง หยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
รวมถึงการบีบแตรรถยนต์ติดต่อกันเป็นคืนที่สอง
ที่ หยาดริน
ซึ่งก็สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องการส่งเสียงดังเพื่อขับไล่
สู่พื้ นดินแห้ง
ภูตผีปีศาจและก็ยังเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อต่อต้านรัฐบาลคนมองว่าการกระทำของกองทัพถือว่าเป็นการดูถูกประชาชนดังนั้นพวกเขาจะต้องออกมาต่อต้านกองทัพจนกว่าจะถึงที่สุด
แสดงจุดยืนต่อต้านการทำรัฐประหาร โดยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เขาออกแถลงการบอกว่ากองทัพเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง อยู่เหนือความลำบากต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด
ประชาชนที่ยัง
สิบเก้า ค่ะ ซึ่งเขาก็จะไม่ยอมต่อคำสั่งใดๆของกองทัพนะคะ นอกจากกลุ่มแพทย์แล้วก็ยังมีกลุ่มนักเรียนและกลุ่มเยาวชนที่เขาแสดงจุดยืนเข้าร่วมอารยะขัดขืนด้วยค่ะ มีการเปิดเผยล่าสุดจากเจ้าหน้าที่พรรค เอ็น แอล ดี นะคะว่านางองซานซูจีวัย เจ็ดสิบห้า ปีตอนนี้เนี่ยถูกคุมตัวอยู่ในบ้านพักในกรุงเนปิดอร์
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ
เราเป็นหัวแม่เอาท่านที่ดีมาก
จากใครหนอ
เราประเทศเราที่จะพัฒนาครับ
ขอเป็นทาน
แล้วก็มามายึดอาณาอีกอย่างต่อไปเนี่ย
ให้ฉัน ได้ไหม
เราต้องไม่ยอมแน่นอนครับ
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก